จะดึงทำไมอะกางเกงอะดึงทำไม
แม่ยิ้มให้หนูตลอดเลยวันเนี้ย
Fulfill มัน fulfill
มันฟูไปหมดเลยครับฟูตั้งแต่ด้านล่าง นั่นแหละ
เดี๋ยวมางานกะล่าเลย
ดูจากไอจีเถอะดูจากไอจี ไม่ลงแล้ว
ก็จะได้มีรูปพี่ลงจากเห็นแล้วไม่เคย
ยังไม่เห็นจอดเอาเสือไปหน้าหมอลำตีลังกา
ไว้จริงเหรอ ไม่แล้วแท็กเห็นได้ไงแล้วแท็กเห็นได้ไง
เราโคตรโชคดีเลยที่มีผู้จัดการเป็นพี่ก๊อฟ
อืม
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้นะคะแก๊งบ้านเรานะคะ Million of Star เนี่ยก็คือจะมีผู้จัดการทั้งหมดห้าท่านใช่ไหมคะจะมีหวานมีพี่โจมีก๊อฟมีพี่แอมมีพี่ยอดแต่วันนี้เราจะไปดูผู้จัดการหน้าใหม่ร้องเล็กสุดของบ้านเราก็คือพี่ก๊อฟนั่นเองค่ะกับนักแสดงของเขานะคะจะมีพี่แท็กพระรันยูดีเจวีระวีมีพี่แพงแล้วก็มีแจ็คกี้วันนี้จะนัดทานข้าวกันค่ะ
จะสนุกสนานขนาดไหนจะมีอะไรให้พวกเราได้หัวเราะกันบ้างก็อย่าลืมไปดูกันในรายการนะคะ
ก่อนอื่นก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันที่งานค่ะ
แม่เหมือนแบบเตรียมชุดกันมาเลยนะคะทุกคนอยู่ในธีมเดียวกัน
พูดแล้วโดยบังเอิญ
เขาทำการบ้านกันมานัดกันมา
หรอ
ไม่หรอกอันนี้คือเสื้อฟรีจากแบงค์ออน
เสื้อรีวิว
เนี่ยเป็นคนคิดธีมสีสันสดใสเพราะมันจะใส่เสื้อตัวนี้มารีวิวแต่นี่ไม่ได้ชุดอีนี่เลยฟาดมาวันนี้ด้วย
และที่สำคัญคือหวานเห็นแล้วว่าเขาใส่ชุดอะไรแล้ว
หวานไม่บอก
แต่หวานไม่บอกใครเลยโชคดีด้วยบุญที่ทำมาเข้าธีมอยู่
เออ
พอจอดรถปุ๊บ
อ้าว ตอนนี้นะคะบุคลากรก็มากันเกือบทุกท่านแล้ว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพงนะคะ ดีเจวีของเราค่ะ
จะดึงทำไมอะกางเกงอะดึงทำไม ดึงทำไมเราอะดึงทำไม
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ย่อมได้
แม่ยิ้มให้หนูตลอดเลยวันเนี้ย
ถามว่ามาเป็นผู้จัดการได้ยังไงก็มาเป็นแบบงงๆเดี๋ยวอ้าวอยู่ดีอ้าว
วันหนึ่งพี่แอมพี่หวานพี่ยอดนัดเออก็มาคุยงานกันอามีโปรเจกต์นี้นะสนใจไหมเอาเอาก็ได้ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเออเป็นสาวออฟฟิศ
สาวออฟฟิศ
เฮ้ยทำออฟฟิศแล้วเบื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออออกมาทำนี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะตอนนี้น้องก๊อฟดูอยู่กี่คนคะ
ตอนนี้มีสี่คน
อยากให้เมาส์ทีละคนเลย
คนแรกคุณ
แจ็คกี้แจ็คกี้อ่ะ
ก็จะเป็นเอ่อสาวสาวน้อยจอมวน
ก่อนจะทำงานได้ต้องวนประมาณเก้ารอบก่อนออกจากห้องเดี๋ยวลืมรองเท้าบ้างละลืมตังหูหนูจะหนูลืมเอาวันนี้มากุญแจรถ
แล้วตอนแรกๆแจ็คกี้เป็นเด็กตลกแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าก็เพิ่งมาเห็นตอนหลัง
เพิ่งมาเห็นตอนหลังตอนแรกจะแบบเหมือนแบบยังไม่ค่อยสนิทกัน
ชะนีแอปชะนีแอป
แอปใส่กันหลังๆก็คือไม่มีแอปแล้ว
อ๋อก็คือเลิศเลยอ่ะคนที่สอง
คุณพิชาพัฒน์เนี่ยแรกๆเป็นเออสาวจอมเลดนางชอบเลดใส่หนูเลดใส่ฉัน
นัดก่อนงานเลยจ้ะหนึ่งชั่วโมงต้องมา late อีกโดนแน่
เธอต้องเล่าด้วยว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างหนักขนาดไหน
โอ้เขาโดนตั้งแต่ลดน้ำหนักนะ
เออ
ก็คือถ้ากินน้ำหนักขึ้นก็คือวันละกิโลละพันโดนออกกำลังออกกำลังกายโดนเรื่องเสื้อผ้าเอ่ยอะไรเอ่ย
อ่ะมาถึงคนที่สามพี่แท็ก
ตอนแรกที่รู้ว่าต้องดูแลคุณพลันยูบอกถามเลยพี่แอมคิดยังไงหนูดูพลันยู
เออ
กูจะรอดใช่ปะมึงอย่างเงี้ย
หนูจะดูเอาเขาไหวใช่ปะวะ
เออ
พอมาดูพี่แท็กแล้วคือง่ายมาก
พี่แท็กเซอร์ไพรส์ทุกคนบนโลกนี้
ที่สำคัญคือไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนอีกแล้วก็เป็นเด็กมีน้ำใจคนสุดท้ายดีเจวีอาจจะอาจจะยังไม่ค่อยสนิทมากอะไรยังไงคะ
ดีเจวีก็คือเป็นดีเจที่น่ารักสำหรับเราไอ้ต้าความรักเลย
เออ
คือเอาจริงๆปะคือผู้ชายในอุดมคติเราอะ
คือดีเจวี
เว้ย
มัน fulfill มัน fulfill
มันฟูไปหมดเลยครับฟูตั้งแต่ตลาด
เดี๋ยว
นั่นแหละ
อ่ะโอเคค่ะตามนี้
ยังไงนะพี่แท็กให้พี่หวานทำอะไรนะ
หนึ่งวันกับแท็กพลันยูแต่ว่าไปอยู่กับแก๊งมอไซค์
ให้คนนี้ไปใช่ไหม
ให้คนนี้ไป
คุณวจรมีความเห็นยังไงฮะ
ไม่น่าจะรอด
รอด
แต่ถ้าไปต้องได้กลับมา ถ้าเสียตัวต้องได้เป็นแอร์
เออ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เดี๋ยวมางานกาล่าเลย
เราไม่มีแบบที่ก๊อฟอยู่ตรงกลางแล้วก็ลุมกันหอมแก้มเหรอ
ไม่ใช่นางงามมือ
ไม่แจ็คกี้การหอมแก้มจากเธออ่ะเขาไม่ต้องการเขาต้องการคนนี้คนเดียว
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ไอจีเธอดูจากไอจีไม่ลงแล้ว
ไม่น่าล่ะวันนั้นส่งรูปให้ดีที่จะได้แบบก๊อฟจะได้มีรูปพี่ลงจ้ะเห็นแล้ว
พี่แท็กบอกว่าเนี่ยหนูอุตส่าห์มาจัดสถานที่นู่นนี่แต่ว่ามันไม่สำเร็จ
วันหลังไม่ต้องจัดของก็แค่หมอลำแค่นั้นพอแล้วนี่ยังไม่เห็นจอดเอาเสือไปหน้าหมอลำตีลังกา
ไว้จริงเหรอ ไม่แล้วแท็กเห็นได้ไงแล้วแท็กเห็นได้ไง
ตลก
ยังดียังเปิดฟังวิทยุวี
เออจริง
ฉีกไปฟังลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม หมดแล้ว
ก็นี่ไงก็เพราะว่าพี่เป็นวีไงแล้วเราถามว่าดูละครแทนกับแจ็คกี้ไหม
ไม่มี
ดูทำไมใครเขาดูกันละครผู้หญิงอ่ะ
โอ้ช่วงช่วงฟิตเนสไม่เปิดเนี่ยงึมงำงึมงำเป็นหนูพึ่งอ่ะงึมงำงำ
แน่อยากออกกำลังกาย
สาบานไม่ใช่เพราะเทรนเนอร์
ทำไมก๊อฟมุมมา
อุ้ยแรงมาก
ก็ไม่ได้มุมมาก็ส่งมา
พูดถึงรายการใหม่ของแจ็คกี้หน่อย
แจ็คกี้มีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ชื่อรายการว่า
ชื่อว่า Lady Jackie นะคะ
อุ้ย
อะไรที่อะไรช่วงอะไร
Lady Jackie
อ่า
แม่แบบปาก
เดี๋ยว
ยอดทำไงยอดทำไง
Lady Jackie
อ่ะเมาส์มอยผู้จัดการเธอหน่อยเป็นไงบ้าง
ถ้าพูดถึงพี่ก๊อฟนะพี่ก๊อฟเป็นคนน่ารักนะครับผมแล้วก็ดูแลน้องๆได้ดีมากนะครับแต่ถ้าวันไหนที่ต้องทำงานกับผู้ชายหุ่นดีๆหล่อๆนะฮะเขาก็จะไปดูแลคนอื่นนะครับส่วนผมก็ต้องดูแลตัวเองครับหยอกหยอกหยอกพี่ก๊อฟดูแลทุกคนน่ารักมากครับ
อ๋อโอเคมีอะไรเมาส์นางบ้างไหม
ชอบหมอลำ
พูดอะไรถึงนางนิดนึง
ก๊อฟจ๋ารักนะจุ๊บๆรู้มือกันอยู่มองตาก็รู้ใจเราจะปิดเรื่องที่คอมเมนต์ไว้ไม่พูดกับใครจริงๆนะ โอเค thank you
อ่ะพูดถึงพี่ก๊อฟนิดนึงค่ะ
พี่ก๊อฟอะครับเรื่องที่รู้สึกว่าประทับใจก็คือเขาฟังวิทยุตลอดเวลาเลยอะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ก๊อฟขึ้นรถแล้วเป็นช่วงที่ไปจัดรายการคือ
จะมี story แล้ว
ต้องมีต้องมี content ให้เราได้เห็นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำงานกับนางเป็นไงบ้าง
ก็น่ารักก็ดูแลบางทีมาไม่ได้ใช่ไหมก็ส่งใครมาดูแลแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับผมสำหรับ ท้ายปีที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ปีนี้เริ่มต้นปีเรามีงานเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือจะมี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 แล้วก็มีไปเรื่อยร่ำรวยฟูฟูซูซ่าไปด้วยกันครับผม
โอเค thank you ขอบคุณค่ะในฐานะที่แจ็คกี้เป็นนักแสดงคนแรกที่ก๊อฟดูแลรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากๆรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่แบบมีผู้จัดการเป็นพี่กอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยที่คอยดูแลใส่ใจรู้สึกเอาจริงๆนะตอนแรกอ่ะไม่อยากอยู่กับพี่กอล์ฟตอนเห็นพี่กอล์ฟอ่ะพี่กอล์ฟเป็นผู้ชาย
เออซึ่งจริงๆแล้ว
ตุ๊ด ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้น่าจะประมาณสามปีแล้ว
ไวมาก
เราโคตรโชคดีเลยที่มีผู้จัดการเป็นพี่กอล์ฟ
อืม
เขาไม่ได้ดูแลเราในฐานะแบบศิลปินอย่างเราเป็นลูกเขาคนนึงเลย มีอะไรเราสามารถโทรหาเขาได้ตลอดเวลาเป็นพระที่พึ่งทั้งแบบ ทั้งหมดของเราอ่ะพี่กอล์ฟเขาเป็นคนที่น่ารักและทุกคนรักเขา มีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือเขามากมายคนที่อยู่ล้อมรอบเขาคือดีมากพอหนูได้ไปอยู่ภายใต้การดูแลของพี่กอล์ฟมันก็เลยกลายว่าหนูก็ได้รับผลบุญของเขาที่เขาน่ารักแบบนี้คนเลยรักหนูไปด้วยเพราะว่าผู้จัดการหนูน่ารักไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูแลกันมาสามปี
ถ้าวันหนึ่งหนูมีลูกได้หนูก็อยากให้พี่มาช่วยหนูเลี้ยงลูกด้วยในวันที่เขาวิวาห์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อยากให้พี่ก๊อฟกล่าว speech
กล่าว speech ตรงนั้น
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะน้องแพงถือว่าเป็นนักแสดงคนที่สองที่พี่ก๊อฟดูแลเป็นไงบ้าง
ต้องบอกเลยว่าก๊อฟเป็นคนที่น่ารักมากเรารู้สึกรักก๊อฟมากเพราะว่าก๊อฟเป็นคนจิตใจดีเป็นเด็กที่ soft มากคือแพงอะชอบคนพูดจาแบบน่ารักน่ารักใส่แพงไงแล้วแบบนางก็เป็นคนที่พูด
พี่แพงอย่างนี้อย่างนี้นะเวลานางนางบ่นแพงก็จะแบบ soft ๆแพงก็จะเลยชอบ
รู้สึกดีที่เขาเข้ามาดูแลเราแล้วเขาก็รับผิดชอบงานได้ดี
มีเรื่องเมาส์ของนางปะ
อุ้ยเมาส์มาตลอดจริงๆเวลาโทรหานางจะขี้เมา สิ่งแรกบางทีที่กดโทรศัพท์หาเนี่ยก๊อฟจะไม่ถามว่าเออพี่แพงมีธุระเรื่องงานอะไรเอาแบบไหนว่ามาซิมีเรื่องอะไรแล้วที่สำคัญคือข้อดีของนางเลยนะนางรักพวกของตัวเองฝากให้นางก็เผาๆเรื่องกินเพราะนางกินเยอะ
ก็อยากให้นางรักษาตัวเองเพราะเดี๋ยวจะสุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องกินน้อยๆลงแต่ที่สำคัญคือก๊อฟจะเป็นเพื่อนที่แบบสายมูเตลูมากชวนนางไปไหนที่มูเตลูนางไปหมด
ไม่เชื่อแต่ว่างมงายเลยแหละ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอให้พูดถึงนิดนึงว่าทุกวันนี้ลูกเนี่ยยังหวานเชยอยู่ไหมคะหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อยากให้แพนไปตอนนี้เลยอยากให้จับกล้องไปตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้คำว่าหวานเชยใช้กับแจ็คกี้ไม่ได้แล้วค่ะเออเพราะตอนนี้นึกว่าแจ็คกี้ทำงานอยู่ฟาร์มโชคชัย
จริง
แม่อยากให้หนูได้เผาวันไหนหนูใส่เสื้อมีแขนนะกลับไปเปลี่ยนแทบไม่ทันผู้จัดการบอกว่าแต่งตัวไม่ได้แต่พอวันไหนเริ่มแหวกนะดี
เขาแวะมาแต่งหน้าเขาจะถือฉลอมมาใบหนึ่งเขาถือชาแนล
ช่วงนี้นะเหมือนจะเข้าสมาธิบ่อยนะคะ
ทำไมอะแม่
เป็นวงกลมเป็นวงกลม
แหมเขาก็เลิก Club Friday กับแอมมาหลายเดือนแล้วเหอะ
เออเขาแข็งแกร่งแล้วนะ เดี๋ยวนี้
ทำไม
ไม่รู้ว่าเขาไปปรึกษาใครช่วงเนี้ย
ไม่มีอะไรตอนนี้ติดบีบีบิวกิ้น
แต่ต้องยอมรับว่าแบบหวานชอบคนถูกจริงๆในแหล่งนี้พีพีบิวกิ้นคือเป็นน้องที่มีความสามารถ
ร้องเพลงเพราะแล้วก็หน้าตาดูแบบน่ารักสดใสมากเลยค่ะดูแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพทั้งคุณภาพชีวิตคุณภาพการร้องเพลงและคุณภาพอีกหลายๆด้าน
เออ
อย่าทำตัวเหมือนพี่หวาน
อุ้ย
อยากให้พี่หวานเขาได้ไปเล่นในแปลรักฉันภาคสองอันนี้เป็นสิ่งที่หนูภาวนา
หวานก็อยากเล่นมากพี่แอมแต่เขาไม่โทรมา
เขาต้องเปลี่ยนชื่อแปลรักเป็นวงกลม
พี่กอบก้าวเข้ามาสู่บ้านพวกเราคือยังไงครับพี่แอมพี่แอมเป็นคนจุดกำเนิดประเด็น
คือเรื่องของเรื่องอะรู้จักกอบครั้งแรกเป็นแฟนพี่นัท
ค่ะ
ช่างผมแต่มันก็ได้ทำงานกันมาเรื่อยๆแหละก็เรื่องดีๆไม่ค่อยมีมีแต่เรื่องทั้งนั้นเลย
ก็ปกติเราก็ให้ก๊อฟมาช่วยบ้างอยู่แล้วบางครั้งไง
นั่นแหละ
เราก็เห็นความสามารถของนายอยู่แล้ว
นางแบบหน้าที่ผู้จัดการนางแบบ ไม่มีบกพร่องนะต้องให้จริงๆนะ
จริง อันนี้ต้องให้อันนี้ต้องให้จริงๆทีนี้สองคนแรกก็คือดูแลตามหน้าที่
เออ
ผู้ชายสองคนหลังดูแลด้วยใจ
มาก
แล้วฉันจะเล่าครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งที่ฉันไปทำหน้าที่เกาหลีเว้ย
เออ
แล้วแพงจะไปงานวันนั้นน่ะหวานขนาดที่หวานพังงาพังงาบได้ยินก๊อฟกับแอมคุยกันทั้งวันว่า
ชุดนี้ไม่ได้ไปเปลี่ยนแล้วอีกก๊อฟก็ต้องโทรบอกแพงว่าไม่ผ่านนะแพงไปอีกร้านหนึ่งแล้วแพงเราไปหลายร้านแล้วจนสุดท้ายอ่ะสิ่งที่ฉันได้ยินจากอีก๊อฟพูดกับไอ้แพงคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวแพงหาให้พรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้แพงไม่ไหวแล้ว
หวานอยู่กับก๊อฟที่เกาหลีที่เวลาเกิดเรื่องอะไรแบบเนี้ยคือหนึ่งคือก๊อฟตั้งสติดีมากแล้วก๊อฟแล้วก๊อฟก็คือไม่เคยแบบ
โอ้ยแม่งแย่มทำไมไม่ถึงสักทีเอออีพี่แพงทำไมไม่ได้
คือไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้เลย
ตัดภาพถ้าเป็นหวาน
เอาไม่ต้องไปแล้วเออไม่ต้องไปแล้ว
ถ้าตัดภาพมาที่ยอดได้ได้ได้กูจัดการให้ได้ได้ได้มึงมึงเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ได้
แต่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่รู้นะ
ของก๊อฟนี่ก็คือต้องยอมเขาด้วยความใจเย็น
ใจเย็น
ใช่
แล้วก็มีความหน้าด้านกระไดกล้าเสีย
เราเป็นห่วงเรื่องอะไรคะ
เรื่องผัว
เพราะว่านี่เป็นคนติดตามแบบ
Facebook
Facebook เขาตลอด
จริงๆ
เรื่องราว
ไม่เขาสร้างเรื่องกับผัวเก่งมาก
ค่อนข้างเก่ง
วันบางทีไม่มีเรื่องอะไรก็ทำดราม่าให้เพื่อนรู้สึกว่าตั้งคำถามได้ว่ามึงทะเลาะกันเหรอไม่ใช่หรอกสร้างเรื่องเขาแก้ผ้าด้วยเบื่อมาก
พี่แอมค่ะเรื่องนี้หนูขอรูปได้ไหมคะ
ตอนแรกที่มาดูมันอ่ะเขาก็หวานอ่ะไปดูใน
อ่ะ อย่างนี้
ก๊อฟแล้วบอกก๊อฟมึงจะเป็นผู้จัดการมึงจะลงรูป
แก้ผ้าไม่ได้นะ
รูปสามร้อยรูปอีก๊อฟไม่ใส่เสื้อผ้าปาไปประมาณร้อยกว่ารูปอ่ะ
เข้าใจป่ะก็คือแบบถ้าลงภาพแจ็คกี้แล้วแบบสกปรกเรื่องมานะคือแบบนายแบบนางหนึ่ง
ใช่นางก็เลยตัดสินใจเปิดอินสตาแกรมหลุมขึ้นมาในการแก้ผ้าของนางโดยตรง
ใช่อัดนั่นไปลงในเฟซบุ๊กแทน
ใช่
แก้ผ้าตลอด
ยอดพูดถึงก๊อฟนิดนึง
ไม่ก็ก๊อฟก็เป็นคนใจเย็นแล้วก็
จำเรายอด
ก็ไม่ยอมแพ้
ก๊อฟผู้ไม่แพ้เหรอแม่
เมื่อกี้หวานพูดไปแล้ว
ก็มึงแย่งพูดกูหมดแล้วอ่ะแต่ก๊อฟก็ก็แอบพี่กลัวไงแบบจะโทรหากูทีอ่ะเหมือนกับว่ากูเหมือนจะโทรหายักษ์อะ
เวลาจะพูดเวลาจะพูดนางชอบปั้นคำเยอะพูดกับกูไม่ต้องปั้นคำพูดมาเลยกูนักเลง
ก็ไม่ว่างพูดมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหวานหวานรู้สึกว่าตั้งแต่ก๊อฟเข้ามาในบ้านของเราอ่ะเราหวานก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างที่ทุกคนพูดเลยก๊อฟดูแลเด็กๆดีจริงๆยิ่งอย่างหวานเนี่ยหวานทำงานกับแจ็คกี้บ่อยหวานจะเห็นเลยว่าเขาจะมีการเตรียมพร้อมเพื่อแจ็คกี้คือต้องขับไปรถไปรับไปส่งตลอดเราเห็นมุมน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็จะรักลูกเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเด็กมีน้ำใจแล้วก็เนี่ยที่บอกคือใจเย็นขอให้อดทนกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเราสามคนก็จะเป็นกำลังใจรวมถึงพี่โจด้วยจะเป็นกำลังใจให้ก๊อฟเสมอ
คือปกติอ่ะมีอะไรคือก๊อฟจะโทรหาบ่อยคือแอมก็จะเห็นพัฒนาการของก๊อฟอะคือจริงๆแล้วอาชีพผู้จัดการอะมันเป็นอาชีพศาสตร์และศิลป์นะคือดูเด็กแต่ละคนมาตรฐานในการดูหรือการคุยมันไม่เหมือนกันอะแต่การที่เราจะรู้ว่าเราดิวกับเด็กคนนี้ยังไงดิวกับลูกคนนี้ยังไงนั่นหมายความว่ามันต้องสนิทกันจริงๆแล้วมันจะรู้ว่าเป็นอะไรยังไงซึ่งแต่ก๊อฟสามารถทำได้ดีทั้งหมดเลยด้วยระยะเวลาอันแบบ
เร็ว
เร็วอ่ะแล้วทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างที่แบบดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะซึ่งแบบอันนี้ก็คือต้องชื่นชมเขาความแบบอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยกับเด็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะแบบให้ก๊อฟลองแยกให้ออกว่าแบบเออบางครั้งอ่ะจุดเนี้ยเราต้องแข็งจุดนี้เราต้องอ่อน
อันนี้เห็นด้วยจบที่ยอด
อ่ะพี่ยอดค่ะ
ปิดดีนะคะ
เหมือนที่พี่แอมกับพี่หวานพูดนะคะดีแล้วค่ะเลยนะ
ก็วันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้เห็นความน่ารัก ความแบบสมัครสมานของพวกเรานะคะในบ้าน Millions of Stars นะคะก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ดูแลเอ็นดูเด็กของพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามในบ้านพวกเรานะคะยังไงก็อย่าลืมค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยแล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ท้ายที่สุด
ท้ายที่สุด
เห็นกอบหน้าจริงในคลิปนี้นะคะ
เออ บ๊ายบายค่ะ